รถบ้านเฮงเฮงสองค่ะ ลูกค้านะคะ หารถผ่อนไม่เกิน เจ็ดพัน เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วกัน เกินเกินอ่ะมันเกินอยู่แล้ว ผ่อนจะมา เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ ฝนเอาคันนี้มาเสนอเลยค่ะ คันนี้นะคะ ผ่อนถูกด้วย ราคาถูกด้วย แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้เป็น TOYOTA VIOS นะคะ เครื่อง พันห้าร้อย นะคะ หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ที่ฝนคัดมาเสนอเนี่ย คือรถที่เต็นท์ฝนเยอะมากเลยนะ รถบ้านเฮงเฮงสอง รถเยอะมาก แต่วันนี้ฝนคัดคันนี้มาให้ หนึ่ง ราคาถูก สอง ปีใหม่ สาม คุณภาพดีนะคะ ผ่อนไม่เยอะด้วยนะคะ คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเนาะ เป็นตัว J ก็คือตัวเริ่มต้นนะคะ ข้างใน อ่า อันนี้จะเป็นล้อกระทะนะ เป็นล้อกระทะเนาะ ข้างใน คันนี้ อ่ะ มาพาพามาดูข้างใน ข้างในคันนี้นะคะ เป็นกุญแจสตาร์ทเนาะ เป็นกุญแจสตาร์ทนะคะ เป็นเบาะผ้าจากโรงงานเลย เบาะผ้าเบาะเดิมลายสวยนะคะ คุณภาพยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้เนาะ พอรถมันปีใหม่ด้วย ไมล์น้อยนะคะ คันนี้ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้น่าจะประมาณสัก สิบห้าโลลิตรได้ไหม เออ ผมว่าประมาณ สิบห้าโลลิตรนะ เนาะ ประมาณนี้ เออ Vios ประหยัด ประหยัด ถ้าคนหารถที่แบบผ่อนน้อยอย่างเงี้ย ฝนแนะนำคันนี้เลยนะคะ Vios คันนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ ขายกี่บาทดี สี่แสน สี่แสนก็ผ่อนไม่ได้ เจ็ดพัน เดี๋ยวเอาสัก สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ละกัน ฝนขอ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ผ่อนน้อยด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษมี เพราะเป็นรถปีใหม่เนาะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ สองจุดเจ็ดเก้า เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ สี่สิบแปด งวดเนาะ ก็คันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ TOYOTA VIOS หาอยู่ที่เป็นเป็นรถที่แบบใช้ในเมืองแค่ขับไปกลับที่ทำงานอะไรเงี้ย แนะนำคันนี้เลยผ่อนสบายผ่อนสบายสบายเอ้ยผ่อนสบายกระเป๋าด้วยนะคะ คันนี้เนาะ อ่ามาดูรถได้ทุกวันนะคะ ที่กัลปพฤกษ์บางแคนะคะ เต็นท์รถบ้านเฮงเฮงสองเปิดทุกวันค่ะ เซลล์ฝนขอนำเสนอคันนี้ถูกและดีมีอยู่จริง รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านเฮงเฮงสองเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่ YouTube รถบ้านเฮงเฮงสองด้วยนะคะ TOYOTA VIOS สีน้ำตาลหาอยู่มาค่ะ